สนับสนุนโดยสินค้าเพื่อการเกษตรกอแก้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกอแก้วคลินิกเกษตรครับพบกับผมครับอาจารย์พงศธรศรีพรหมครับนักวิชาการบริษัทเอนไซนาโนครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอน้ำโสมครับจังหวัดอุดรธานีครับเป็นพื้นที่ที่ปลูกยางพาราค่อนข้างมากครับแล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งผลิตยางพาราที่มีชื่อเสียงเลยครับของจังหวัดอุดรธานีครับแล้วก็ในส่วนของยางพาราเองครับก็พี่น้องเกษตรกรทราบกันดีครับว่าเป็นพืชที่ ตลาดมีภาวะขึ้นลงสูง ความเปลี่ยนแปลงสูงมากนะครับอยู่ที่ภาวะตลาดโลกด้วยเป็นตัวชี้วัดนะครับแต่ว่าเกษตรกรครับทำอย่างไรครับถึง จะคงตัวอยู่ได้ในสถานการณ์ที่สภาวะตลาดตกต่ำหรือว่าผลผลิตเนี่ยนะครับตกต่ำนะครับไม่คุ้มกับต้นทุนหรือว่า น้ำยางออกน้อยกว่าปกติครับ เกษตรกรที่เรายืนอยู่บนพื้นที่ตรงนี้ครับ เลือกที่จะเปิดใจแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ครับในการดูแลในเรื่องของ สวนยางพาราของเขานะครับ จนปัจจุบันนี้ครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในการใช้ผลิตภัณฑ์กอแก้วนะครับ แล้ววันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับเกษตรกรท่านนี้กันครับว่า จากการที่วันที่เขาเปิดใจครับแล้วก็เลือกที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับในการดูแลยางพาราครับไม่หวั่นในเรื่องของการที่จะเป็นสารเร่งนะครับไม่หวั่นแม้กระทั่งในเรื่องของ ราคายางพาราแบบนี้นะครับตอนนี้นะครับเกษตรกรท่านนี้มีความสุขนะครับในอาชีพของตัวเองนะครับแล้วก็สามารถเดินบนเส้นทางอาชีพนี้ได้นะครับแม้ว่าสถานการณ์ของราคาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเกษตรกรหลายท่านนะครับคงจะอยากจะรู้นะครับแล้วก็อยากจะทราบพร้อมๆกับผมครับว่า เกษตรกรท่านนี้มีวิธีการดูแลมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรในกระบวนการดูแลยางพาราของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ พร้อมๆกับการใช้กอแก้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเกษตรกรท่านนี้กันครับว่า เขามีวิธียังไงนะครับแล้วก็ มีหัวใจอะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับเชิญครับ คุณพ่อแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมคือนายสมานสั้นจันดาแต่เขาเรียกว่าพอสดครับ
พ่อสด
ครับ
นะครับขออนุญาตเรียกพ่อสดกันแล้วกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าผมจะจำชื่อไม่ค่อยได้
ครับ
นะครับความจำสั้น นะครับ
แต่
ครับ
ให้ฉันยาวแล้ว
<laughs> นะครับ คุณพ่อพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด กี่ไร่นะครับ15ไร่
15 ไร่
ครับก็ข้อมูลของผมถูกต้องเนาะ 15ไร่
ครับ ครับ
ครับตรงนี้ ของคุณพ่อนี่กรีดเอง
กรีดเองครับ
กรีดเองทั้งหมดเลย
ครับ
กรีดยังไงครับกี่วันกรีดครั้งหนึ่ง
2 วัน
พักกี่วัน
พักวันหนึ่ง
อ๋อสองเว้นหนึ่ง
2 วัน 2 เว้นหนึ่ง
ครับสองเว้นหนึ่ง 15 ไร่เนี่ยเรากรีดเป็น AB หรือว่าเรากรีดไปพร้อมกันเลย
กรีดพร้อมกัน
เอาคืนเดียวเลย
คืนเดียวครับ
ก็ ระยะห่าง ตามที่สกยกำหนดเลยไหมครับเนี่ย
ครับ
อันนี้เข้าโครงการกับสกยไหม
37ครับ
อ๋อเป็นโครงการ
สกย
สกยเลย
ครับ
ครับก็มาตรฐานน่าจะได้มาตรฐานที่ชัดเจนแหละครับ
ครับ
ครับรถ10 ล้อวิ่งเข้าได้
ครับ
นะครับ ในส่วนของการดูแลครับ คุณพ่อ จากวันที่ปลูกนะครับมาถึงวันนี้เนี่ยยางพาราอายุเท่าไหร่
10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้ว
ครับ
ครับ10 ปีก็เนี่ยก็โครงการสกยก็จะมาในช่วงนั้น
ครับ
ครับ
ปี48นะ
48ครับ
48ครับ
ครับก็ อายุประมาณ10 ปีนะครับ รู้จัก กอแก้วได้ยังไงครับคุณพ่อ
ก็ดูทางโทรทัศน์ก็ดูมาเป็นปีๆแล้ว
ดูมาเป็นปีๆ
ครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะ ทำยังไง
ครับ
ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกจน
คือ ดู คือเกษตรกรส่วนมากเนี่ยก็จะดูสื่อ
ครับดูสื่อ
ครับว่างจากงานหลักของตัวเองก็จะมาดูทีวีครับก็เหมือนกับพ่อแมนครับหรือพี่แมนเราเนี่ยนะครับก็นี่ก็ดูทีวีเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ มาทดสอบของการใช้
ครับ
ครับทดสอบการใช้จนประสบความสำเร็จนะครับทีนี้ของพ่อสดเองก็คงจะเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
นะครับ ก็ จากที่เราศึกษามาดูมาเรื่อยๆครับดูมาเรื่อยๆว่าหลอกไหมเนาะหลอกไหมเนาะใช่ไหม
ครับ ดูมาเรื่อยๆครับ
ก็เลยต้องทดสอบเอง
ทดสอบเอง
ครับทดสอบเอง ทีนี้การทดสอบเนี่ย ปกติยางพาราแปลงนี้ เราเน้นในเรื่องของ การดูแลทางดินเป็นหลักใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นพวกปุ๋ยคอกเป็นเท่าที่ผมเข้ามาเนี่ยผมเห็นกระสอบวางเรียงรายตามร่องยางเนี่ย คือเราใส่ขี้ไก่
ขี้วัวครับขี้วัวครับปุ๋ยคอก
ขี้วัว อ๋องั้นพอคุยกันได้หน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นขี้ไก่นี่คงจะเหม็นน่าดู
ครับ
เวลาเนี้ยแล้วก็แมลงวันมันจะเยอะ
<laughs> ครับ
นะครับ ก็ที่เรามาวางนี่คือช่วงฝนเนี่ยเราให้มันค่อยๆซึมไป
ครับเพิ่งเอามาลง
ครับ เครื่องเอามาลง
ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆแกะกระสอบ
ครับ
ครับ ก็จริงๆการใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกเนี่ยเราควรจะต้องใส่ในช่วงฝนนี่แหละ
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเป็นช่วงแล้งแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะย่อยสลายหรือว่าแปลเป็นธาตุอาหารให้กับพืชได้
ครับ
เนาะครับ อันนี้กรีดกันในพื้นที่15 ไร่นี่ใช้คนกี่คนครับ
2 คนครับ
2 คน
ครับ
กับใครครับ
แฟนครับ
อ๋อคู่ชีวิตเลยเชิญทางนี้หน่อยครับเชิญทางนี้หน่อย
<laughs>
ทีนี้เราได้มวยละเดี๋ยวเราจะเปรียบมวยละครับเชิญครับทีมงานเชิญทางนี้ ในส่วนของการกรีดยางที่บอกว่าเราใช้กอแก้วแล้วเนี่ย ผมยังไม่ถามว่าใช้กี่ครั้งนะครับ กว่าจะตัดสินใจได้เนี่ยเราเห็นพ้องต้องกันไหมครับว่าลองใช้ดู หรือว่าคนหนึ่งขัด
จ้ะ บ่ขาดจ้ะแต่ว่าคนหนึงเฮ็ดงานบ่ได้นะเป็นโรคหัวใจทำงานบ่เก่ง
คนหนึ่งหา อ๋อครับ
แต่ว่าแม่บ้านนี่เอาตู้เอาดีเป็นดีนี่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเป็นดี
นี่สวนที่สองเลยนะ สวนที่สองแล้วที่ทีมบ้านผือเนี่ยเจ้าของสวนนี่ ส่วนมากก็คือเป็นโรคหัวใจครับก็ ในส่วนของเกษตรกรครับก็เนี่ยฮะ ปัญหาสุขภาพด้วย
จ้ะ
ครับ ทีนี้การกรีด ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะกรีดเสร็จทั้ง15ไร่
สองคนนี้4 ชั่วโมงว่าตัว
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเลย
ครับ
พอกรีด จ้ะกรีดซ่า
4 ชั่วโมงเลยนะ
จ้ะเฮ็ดบ่เก่งเด้เฮ็ด
ครับ ทีนี้เราหยอดน้ำกรดแล้วไปเสร็จเอากี่โมง
ซ่า
ถ้าจีดจาก ทุ่มหนึ่งก็ไป
เอาพักไว้ก่อนพักชั่วโมงนึงเขาก็มาหยอดชั่วโมงเดียวก็แล้ว
4 ทุ่มก็ 6 ทุ่มก็จีอันหยอดครับ พัก
อ๋อ
2 ชั่วโมง
พัก2 ชั่วโมง
ครับ
6 ทุ่มก็มาหยอด
ครับ
ครับเพราะนั่นคือถ้าถามว่าเหนื่อยไหมคือเหนื่อยมาก
ครับ
ครับยังดีไม่ได้ทำยางแผ่นเพราะทำยางแผ่นนี่เรียกว่า
ครับ
ไม่ต้องนอนกันละนะครับไม่ต้องนอนกันละนะครับยิ่งสุขภาพ อย่างนี้ด้วยนะครับก็ ทำให้ร่างกายก็จะทรุดไปอีกนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมถามก่อน เราใช้กอแก้วมาเนี่ยเราเห็นอะไรจากการใช้กอแก้วบ้าง
ตามที่ใส่มาเนาะครับผมก็มาสีดแล้วพื้นดินนี่มันจะมีไส้เดือนเกิดขึ้นอยู่ครับ เห็น ขี้เดียนไตแล้วก็น้ำร่องยางก็มีแต่ขี้ของขี้ไส้เดือนครับ
มัน มี พวก คอนโดของไส้เดือนขึ้น
ครับครับ
ครับ เมื่อก่อนมีไหมฮะ
แต่ก่อนนี่
ดินแข็ง
ตอนใส่เคมีหันบ่มี
มันดินแข็ง
เมื่อก่อนนี้เราใช้ปุ๋ยเคมีเนาะในเรื่องของ
ครับเราใส่เคมีมันบ่มีก็เลยหันมาใส่ปีนี้เรื่องของกอแก้วนี่ก็คือว่า
ครับ ครับ
มันสิมีไส้เดือนเกิดขึ้นแด่ มันปะไปมันบ่ก็บ่ทันหลายครับเพราะว่า
อืม ครับ
เริ่มใส่
ทีนี้ช่วงเริ่มต้นใช้ เดี๋ยวต้องถาม คุณแม่ก่อนว่าในส่วนของการใช้เนี่ย ช่วงที่เรากรีดเราใช้ใหม่ๆเนี่ยเห็นอะไรจากการใช้กอแก้วบ้างเพราะว่าน่าจะเป็นคุณแม่ที่ กรีดอย่างปริมาณที่เยอะกว่าคุณพ่อเนาะเพราะว่า ยังแรงดีอยู่ครับแข็งแรงกว่า
มันหน้ายางนิ่มดีหน้ายางมันนิ่มแล้วก็
ครับ ก็คือ ส่วนมากเลยคือที่เรากรีดไปหน้ายางมันจะนิ่ม
จ้ะ ว่ามันน่าเอามันกรีดง่ายตู้มันสีอีกว่าสินะ
ใช้ อ๋อใช้เวลานานแค่ไหนครับถึงเห็นผลในเรื่องของหน้ายางนิ่ม ใช้เวลานานไหม
อาทิตย์นึงบ่ที่ว่า
ฉีด
2-3 มื้อกันนั่น
2-3 วันก็เห็นผลนะครับ
เพราะว่าเขากรีดแล้วเขาก็พัก
2-3 วันก็เห็นผล
ครับ
เขากรีดแล้วเขาก็พัก
จี ดแล้วมื้อนี้พักมื้ออื่นมื้อแลงนี่บ่ได้จีดเขาก็มาฉีดไว้ตอนมื้อเช้าแล้วก็มื้อ
ก็สีด
ก็เรากรีด
รุ่นมาก็ฉีดครับ
<coughs> เนี่ยคือเรากรีดไปแล้วก็ฉีดไป
ครับ
ไม่ได้มีผลอะไรกับเรื่องของต้นยางพารา
ครับ
ครับซึ่ง ปัญหานี้เนี่ย เกษตรกรหลายคนก็ถามมานะครับว่าในช่วงของการกรีดเนี่ยใช้ได้ไหมจริงๆมันใช้ได้นะครับเพราะว่าในส่วนของตัวกอแก้วเนี่ยไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ยานะครับแล้วก็ ไม่ทำให้หน้ายางเราเสียด้วย
ครับ
นะครับ
แล้วก็สิว่าบอกเพิ่นเอาฉีดเลย <laughs> ส่วนเพิ่นซื้อเพิ่นบ่อยากซื้อเด้
ซึ่ง อ๋อฉีดเลยทีนี้ ครับ มาที่คำถาม
แรก
เรื่องของการฉีดครับ ฉีดไปกี่รอบ
สองรอบครับ
สองรอบ
ครับ
ห่างกันกี่วัน ที่ฉีด
ก็
ช่วงนี้โดนอยู่เนาะ
ช่วงก่อนหันประมาณ เดือนกว่าแต่ว่าผมฉีดวันที่3 ตุลาเนี่ยครับ
ก็คือ3 ตุลานี่มาฉีดอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครั้งที่สอง
ทีนี้เนี่ย การฉีดครั้งที่1กับครั้งที่2เนี่ย น้ำยางเรามันเป็นยังไงฮะพัฒนาการของน้ำยางเป็นไง
ครั้งแรกมันก็บ่ออกมันก็บ่เหนียวปานใดครั้งที่สองนี่รู้สึกว่ามันออกพอดีเฮาฉีดได้ประมาณจัก2
ครับ
วัน น้ำยางสิออกดีก็เริ่มเหนียว
ครับ
เริ่มข้น
ครับน้ำยางเริ่มข้นขึ้น
น้ำยางครับ ครับ ครับ
ครับทีนี้
ต่อต้นนี่ก็ออกเด้ตะกี้บ่ออกนี่นะอาจารย์
ครับ อ๋อที่ต้นที่หักนี่นะ
<laughs> จ้า
ครับ
ครับ
ก็ที่อยากฉีดนะ
ก็ พอเราฉีดไปเนี่ยน้ำยางเริ่มข้นหมายถึงเปอร์เซ็นต์ของแป้งมันมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ เห็นอะไรต่อจากเรื่องของน้ำยางมันข้นขึ้น
ก็ได้ น้ำหนักดีอยู่
ครับ
เพราะว่าผมเอาไปขายครั้งก่อน มันก็จีด4 มีดมันก็ได้แค่260 70แต่มาหลังๆมานี่มันก็ได้ฮอด300กว่า
ครับ เราทำเป็นยางถ้วย
ครับ
ครับก็ ตอนนี้ น้ำหนักขึ้นไป 30-40 โล
ครับ
ในการพ่น2 ครั้ง
ครับ
นะครับ การไหลของน้ำยางเนี่ยเป็นปกติไหมหมายถึงว่า
เป็นปกติดีครับ
มัน เหนียวเกินไปไหมหรือว่ามัน ข้นเกินไปไหม
บ่คน
ยังบ่ทันขนครับเพราะว่ามัน สม่ำเสมอมัน
สม่ำเสมออยู่
ครับ
ก็สิ่งที่ต้องระวังคือ
มันดีขึ้น
ในช่วงการใส่ปุ๋ยครับก็การใช้กอแก้วเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าให้หยุดใส่ปุ๋ย
ครับ
แต่ว่าช่วงที่จะใส่ปุ๋ยเนี่ยให้หยุดการใช้กอแก้วไปก่อน
ครับ
นะครับให้หยุดการใช้กอแก้วอย่างน้อย1 เดือนนะครับแล้วกลับมาใช้ไม่ว่าจะเป็นพวกมูลค้างคาวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับให้หยุดใช้ก่อน
แต่ว่าไปบ้านผือเมื่อนั้นถามอาจารย์เพิ่นล่ะ
เพราะมันจะทำให้มันเข้มข้นขึ้น
ว่าใส่ปุ๋ยขี้งัวได้บ่ก็ถามนะว่าได้ก็เลยซื้อมาใส่เลย
ครับ ครับ ขี้วัวไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าขี้วัวนี่ จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการแตกใบครับก็ค่อนข้างที่ให้ได้ดีพอสมควรนะครับโครงสร้างพืชก็จะมาอวบแล้วก็แตกแขนงได้ดีนะครับทีนี้ ผมอยากจะให้คุณพ่อกรีดให้ดูนิดนึงนะครับ
ครับ
กรีดให้ผมกับท่านผู้ชมพร้อมทั้งทีมงานเนี่ยได้ดูนิดนึงอ่ะเดี๋ยวขอดูต้นนี้ นะครับ ที่นี่รู้สึกว่า จะมียางต้นหักหลายต้นเหมือนกันเนาะแสดงว่าพื้นที่ลมแรงเหมือนกัน ครับ ที่ต้นหักนั่นแหละฮะ หักเป็นร้อยเลยเหรอฮะ
จ้ะเป็นวางเป็นวาง
แล้วตอนนี้ยังกรีดอยู่ไหมครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขั้นต้นไหนว่าตัดไปขายกันตะกี้
สวย เลยทีเดียว
ตัดไปขาย
นี่ถือว่าการหยดจังหวะการหยดนี่ดีมากๆนะครับจังหวะการหยดนี่คือไม่ขาดตอนเลยนะครับ จังหวะการหยดนี่ถือว่าสม่ำเสมอแล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำยางเนี่ยดีมาก
ๆหยดเป็นเข็มนาฬิกาเลย
โอ้ใช่ครับใช่
เหนียวดี
ดีมากๆในถ้วยนี้คุณพ่อกรีดไปกี่มีดละ
2ครับ
ในถ้วยนี้นะ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่2มีดนะฮะ
เกือบครึ่งถ้วย
ครึ่งถ้วยแล้วนะครับจริงๆแล้วถ้วยนี้ ใช้ เวลาเท่าไหร่ฮะใช้กี่มีดถึงจะเต็ม
4มีดครับ
4มีดเต็ม อ๋อ4มีดนี่คือเต็มเลยแล้วได้แค่ขายละหรือคว่ำ
บางที่ก็แคะบางที่ก็แกะขายเลยครับ
อ๋อ ครับ คือถ้า ต้องการจะขายช่วงไหนแล้วก็แค่ช่วงนั้นเลย
ครับ
ครับก็ดูความเหมาะสมเป็นหลัก
ครับ
ครับนี่แห้งละ
แห้งแล้ว
นะครับหยดโดนมือนี่แห้งละครับถือว่าเปอร์เซ็นต์น้ำยางดีมากนะครับ
ขาวดี ชอบ
ต้องถามเลยทั้งสองท่านเนี่ยนะครับว่า ส่วนมากนี่เกษตรกรเขากลัวในเรื่องของสารเร่ง กลัวไหม
ก็จะได้ยินเบิ่งในโทรทัศน์ว่ามีสารเร่งกันเลยจะได้เลย
ครับก็จริงๆแล้วเรามีการนำสินค้าเราเนี่ยนะครับ เข้าแลบทดสอบเรื่องของการตกค้างของสารเคมีแล้วไม่มีนะครับเราผ่านมาตรฐาน GAP นะครับ แล้วก็เราผ่านเซ็นทรัลแลบครับไม่มีเคมีเลยนะครับเพราะนั่นคือในส่วนของเคมีสารเคมีที่จะเป็นสารเร่งพวกกลุ่ม อีทิฟอนเนี่ยไม่มีครับสารกลุ่มเอทิลีนไม่มีแน่นอนนะครับเพราะนั่นคือในส่วนของ เกษตรกรทางบ้านนะครับหรือว่า คุณพ่อกับคุณแม่ทั้งสองท่านเนี่ยคือ สบายใจได้นะครับในเรื่องของการใช้เนี่ยหลายคนเนี่ยใช้มา4 ปีกว่าก็มีนะครับ บางคน2 ปีกว่าแล้วนะครับก็ยังให้น้ำยางดีของคุณโอเล่นี่ใช้มา
เข้าปีที่2แล้ว
เข้าปีที่2
ครับผม
ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับผม
ครับก็ยังให้น้ำยางเหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครับเปอร์เซ็นต์น้ำยางก็ยังอยู่
เหมือนเดิม
ครับเพราะนั้นคือ สิ่งที่ผมอยากจะพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งคือ <coughs> ต้นที่หัก นะครับเพราะวันนี้เนี่ยที่ผมตามมาคือเห็นบอกว่า
มีต้นหัก
ยางต้นหักนี่ยังกรีดอยู่
ครับกรีด เพราะว่ามัน
กินปุ๋ย
กินปุ๋ยคือกันว่าซั่น
อ๋อ คือในเมื่อเกิดบนผืนแผ่นดินนี้แล้ว
ครับ
ต้องใช้ให้คุ้ม
ครับ
กันทำมาหากิน
ฮะ
กันทำมาหากินซะหน่อย
ถ้าไม่อยากให้น้ำยางนี่
ทางนู้น
ต้องโค่นเลย
เขาไม่ได้ยางไก่สุกนี้
เดี๋ยว
ครับเอาทางไหนดี
ต้นนั้น
มีหลายต้นครับ
เอาไปครับอ่ะครับดูหน่อยครับ
รู้สึกว่าแสงจะโดนมากกว่า
ครับใช่ครับ
โอ้ มาละ
เปลือกก็นิ่มนะ15 ไร่นี่รับมีดกี่ครั้งครับเนี่ย15 ไร่นี่ใช้เวลารับมีด กี่ครั้งกี่รอบหรือว่ารอบเดียวแล้วจบเลย
รอบเดียวจบเลยครับ
กรีดแล้วเดียว
โอ้ครับก็ประหยัดเวลาไปอีก ตอนนี้เร็วหน่อย ครับ
เพราะตอนนี้รับแสง
ต้นนั้นจะมีปัญหาในเรื่องของราน้ำค้างลงครับผลผลิตก็จะลดเป็นธรรมดา
รับแสงน่าจะมาไว
ตอนนี้แสงโดนเต็มๆด้วย
แต่พูดถึงต้นนี้โทรมนะ
ครับ ก็ เหลือพื้นที่น้อยกว่า ต้นโน้นนะครับนี่ตอนี่ว่าสั้นกว่าด้วยนะครับการให้น้ำยาง ก็ถือว่าจังหวะการหยดก็ใช้ได้ครับ นะครับ เคยสังเกตไหมคุณพ่อว่ากี่มีดนี่มันเต็มเนี่ย
ก็มัน
หรือว่าประมาณครึ่งถ้วยพวกเขาเก็บก็ต้องเอาไปด้วย
ครับ
ครับได้เท่าไหร่ก็เอา
ได้เท่าไหร่ก็เอากันเพราะว่ามันออกมาซ้ำไหนก็เอาซ้ำนั่นตะก้อน
เต็มของมันจะครึ่งไหม
ครับ ครับครับก็คือตรงนี้มันในเรื่องของกอแก้วเนี่ยก็คือเป็นอะมิโนโปรตีนครับแล้วก็เป็นสารปรับปรุงดินซึ่งคุณสมบัติก็อย่างที่คุณพ่อคุณแม่เห็นครับก็คือ เมื่อลงดินครับดินก็ร่วนซุยนะครับแล้วก็ น้ำยาง นะครับก็ได้ประทับใจเนาะคุณแม่เนาะครับ ถ้ามันผลผลิตดีแล้วแบบนี้ครับเดือนละ1 ครั้งก็พอ นะครับไม่ต้องไปถึงเดือนละ2 ครั้งก็ได้เพราะว่าหนึ่งคือสุขภาพของคุณพ่อนี่ไม่เอื้อมหน่อยนะครับก็ฉีดเดือนละครั้งก็ได้นะครับเพราะมันดีอยู่แล้วนะครับแต่บางคนนี่ก็คือเกิดคำถามก็คือว่า ในกรณีของการใช้บางคนฉีดไปแล้ว3 ครั้ง4 ครั้งถึงจะดีทำไมเป็นแบบนั้นนะครับอันนี้ตอบได้เลยครับว่าในส่วนของ ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ความพร้อมของต้นเองนะครับ บางพื้นที่ต้นไม่ตอบสนองต่อการใช้ต้องใช้เวลานิดนึงครับอาจจะ4 รอบ 5 รอบ บางพื้นที่ต้นตอบสนองต่อการใช้แบบนี้ ฉีดรอบเดียวก็เห็นผล จะเริ่มเห็นผลแล้วเพราะฉะนั้นคือเกษตรกรต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับเพราะว่า ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาวันเดียวแล้วแก้จบ นะครับก็ต้องใช้เวลานะครับ มีท่านไหนอยากจะถามอะไรอีกไหม
มีเกษตรกรอยากถาม
ครับ
ครับอย่างเราทาไอ้มีปูนแดงปูนขาวเนี่ย
ครับ
เวลามันเราทาหน้ายางไปอย่างนี้มันจะมีผลเสียอะไรไหมครับกระทบกับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของ รายการเราคือรายการคลินิกเกษตรนะครับซึ่งจะให้คำตอบแล้วก็คลายปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เกษตรกรหลายคนนะครับไม่ได้ทาเลย ก็มีครับทางใต้เกษตรกรทางใต้เนี่ยไม่ได้ทาหน้ายางเลยนะครับ ก็ คือทางใต้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มีความชื้นสูงนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ข้อดีของการใช้ปูนก็คือ หนึ่งคือบาดแผลที่เรากรีดไปนะครับมันจะไม่โดนรบกวนโดยกลุ่มเชื้อรากับแบคทีเรีย สมมุติว่ามีความชื้นมาแต่แผลมันแห้งแล้วอ่ะเพราะพวกนี้จะทำให้แผลมันแห้งไวขึ้น นะครับแล้วคุณสมบัติของ
จะดูดซับ
ปูนนี่ก็คือมีความเป็นด่างด่างก็คุมในเรื่องของเชื้อรากับแบคทีเรียได้นะครับคุณสมบัติของด่างมันมีในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ โดยง่ายสมัยก่อนปู่ย่าตายายเราเขาใช้ขี้เถ้าโรยยอดพืช
ครับ
คือมันเพื่อป้องกันการเกิดโรคทางใบนะครับโดยใช้ขี้เถ้าขี้เถ้าก็คือด่างนะครับเพราะนั้นคือ ประโยชน์ในการใช้ปูน มีครับไม่ใช่ไม่มีแต่ถ้าถามว่าไม่ทาได้ไหมไม่ทาก็ได้ครับถ้าความชื้นเราไม่สูงมาก นะครับแต่ในกรณีที่พื้นที่ที่มีความชื้นสูงฝนตกบ่อยๆผมว่าควรจะต้องทา เพราะว่ามันจะทำให้แผลมันแห้งไวขึ้น นี่คือกุศโลบายเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าถามว่าไม่ทาได้ไหมไม่ทาก็ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหา นะครับทีนี้มีคำถามไหนจะถามผมอีกไหม ในส่วนของการใช้เนี่ย
นี่อย่างบ่
คือหลายคนกลัวว่า คือมันมีคำถามหลายพื้นที่ นะครับเมื่อกี้ก็มีเกษตรกรที่ถามผมว่า มีบางคนนะครับไม่รู้จะเป็นนักวิชาการหรือเปล่า ที่ถามว่าที่บอกว่าในการใช้ปูนอาจจะทำให้ท่อน้ำยางปิด
ครับว่า
นะครับ
ไป
การใช้ปูนทาหน้ายางจะทำให้น้ำยางท่อน้ำยางปิด อาจจะมีปัญหาต่อการไหลของน้ำยางจริงๆผมยืนยันเลยว่าไม่ใช่ แน่นอนเพราะ ท่อน้ำยางไม่ได้อยู่แค่ผิวเปลือกนะครับ อยู่ใกล้เยื่อเจริญ เวลามันอยู่ในตัว ลำต้นเนี่ยมันจะสานกันเป็นใยแมงมุม มันจะอยู่ข้างในนะ อันนี้คือแค่ผิวเปลือก แต่เราทาเนี่ยผิวเปลือกมันจะดัน ออกมาเรื่อยๆครับ ในกลุ่มนี้มันไม่สามารถที่จะ ไปเคลือบ ท่อน้ำยางได้แน่นอน ยืนยันว่าการให้น้ำยางยังปกติในการใช้ปูน
คือไม่เป็นไร
ครับ
ทาได้
จริงๆบางคนเนี่ยเขาเอาพวกขี้วัวนะตากแห้งบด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 แล้วก็ตากแห้งดีๆครับแล้วก็ละลายน้ำมาทา ก็ได้เหมือนกันครับ ทางใต้ก็มีใช้นะครับก็ได้ผลดีเหมือนกัน
รู้สึกว่าขี้วัวจะหายากกว่าปูนขาวนะ
ครับ ครับ เพราะนั้นคือไม่มีผลครับก็คือ
<laughs>
แต่ว่า
ให้ผลในเรื่องของการป้องกันโรคซะส่วนมากนะครับ
ปูนขาวมันหาง่าย
ครับเข้าใจเนาะครับเพราะนั้นคือวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณครับคุณพ่อสดนะครับแล้วก็คุณแม่
จ้ะแม่สดเป็นกันจ้ะ
แม่สดเหมือนกัน โอ
เพื่อนซื้อ้ลูกเป็นชื่อได้จ้ะ
ครับ อ๋อเป็นชื่อของลูก
จ้ะ
ครับอ๋อครับลูกคนแรกครับเพราะนั้นคือต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านครับแต่ก่อนอื่นนะครับต้องให้คุณพ่อกล่าวอะไรกับพี่น้องเกษตรกรทางบ้านครับในกรณีที่พี่น้องเกษตรกรทางบ้านเนี่ยเหมือนเราครับ
จ้ะ
ครับ
ดูทีวี นะครับแล้วก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้หรือว่ายังหาช่องทางนะครับมัวแต่ตัดสินใจนะครับตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกครับก็ทำให้เวลามันยืดเยื้อออกไปนะครับคุณพ่อมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกร
ถ้า ผู้ใดบ่ทันได้ใส่ก็ใส่ซะก่อนทดลองเบิ่ง
ครับ
ถ้ามันบ่จีตังหรอกครับเม็ดหนึ่งสุดหนึ่งก็แค่ บ่จีบาทก็เลยเอามาหันมาใส่ลองเบิ่งของกอแก้วนะ
ครับ
ผมประใส่แล้วผมประทับใจที่สุดเลย
ครับ
นี่เพราะว่าน้ำยางมัน ข้น เหนียว แล้วก็ได้น้ำยางดีมากด้วยครับ
ครับ
ประหยัดต้นทุน
ประหยัดต้นทุนลงอีก
ก็ต้นทุนนี้เราเห็นชัดเจนเพราะว่าเรา
ครับ
ตอนนี้คือราคาต้องถามก่อนโลเท่าไหร่
18 บาทครับ
18 บาทโอ้นี่
5 โลร้อย
เกือบจะ6 โลร้อยนะ
โอ้จะ6 โลร้อย
นะครับก็อันนี้ต้องว่ากันด้วยต้นทุน
ครับ
คือเราต้องพยายามกดต้นทุนให้ต่ำไว้แล้วก็ให้ผลผลิตมันมากขึ้นกว่าเดิมครับเราถึงจะอยู่ได้ในภาวะแบบนี้ครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรทางบ้านสนใจนะครับจะสอบถามข้อมูลทางด้านการเกษตรกับคุณพ่อนะครับมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
มีอยู่ครับ
ครับคุณพ่อให้เบอร์กับพี่น้องเกษตรกรทาง
ถ้าอยากโทรมาถามก็โทรมาถามได้ครับ080
ครับ
7528ครับ
ครับ
7528489ครับ
ครับเป็นเบอร์ของคุณพ่อสด
ครับ
ครับซึ่งจริงๆก็เป็นชื่อของลูกชาย
ครับ
ครับแต่ว่าตามบ้านเราเนี่ยเขาจะเรียกเป็นชื่อลูกชายคนโตก่อน
ครับ
ครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับในเรื่องของข้อมูลครับ คุณแม่ มีอะไรจะกล่าวไหมหรือว่าคุณพ่อพูดแล้วก็แล้วเลย ครับโอเคคุณนุชมีอะไรจะพูดถึง ยางพาราในพื้นที่ของอำเภอน้ำโสมแล้วก็บ้านผือ
ค่ะก็ นุชนะคะก็เป็น center ประจำอำเภอบ้านผือก็ที่อำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอน้ำโสมหรืออำเภอใกล้เคียงตอนนี้ก็สวนยางพาราเยอะค่ะ
ครับ
ก็กอแก้วของเราก็ใช้กับยางพาราหรือพืชทุกชนิดได้ ตลอดแล้วก็ได้ผลดีด้วยค่ะก็อยากให้เกษตรกรทุกคนทุกท่านเปิดใจใช้กอแก้วดูค่ะใครที่อยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะก็ติดต่อนุชได้นะคะที่ center ค่ะ
ครับ
เบอร์โทรของนุชนะคะ086ค่ะ858 5979ค่ะ
ครับเป็นเบอร์ของคุณนุชซึ่งประจำอยู่ที่ center ครับอำเภอบ้านผือเนาะครับแล้วก็ดูแลเกษตรกรทุกพื้นที่ครับ คนลงพื้นที่ว่าไง ครับ
ครับผม
คุณกบ
สำหรับผมก็ เริ่มจากดูทีวีเหมือนกันล่ะครับ
ครับ
ดู พอเมนของจริงก็รู้สึกประทับใจมากครับ ยังไงดี คือมัน
เกินคำบรรยายไหม
ผมก็คิดว่ามันยังไงล่ะมัน
ธรรมดา
มันเป็นการ
ย่านแต่เขาหลอก
สร้างภาพหลอกลวงอย่างเงี้ยผมจะคิดอย่างนี้จริง
ครับ
แต่พอได้มาอยู่หน้ากล้องเงี้ย ก็ไม่มีครับคำว่าสร้างภาพ
ครับ
ทุกอย่างนี่คือความจริงล้วนๆครับผม
แล้วจากการที่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจภาคเกษตรเลย
เมื่อก่อนผมก็นั่งขายของอยู่ที่ร้านไม่ยุ่งเลยของพวกนี้แต่พอได้มาเจอของจริงได้เห็นกับรอยยิ้มของเกษตรกรของ หลายๆท่านผมก็รู้สึกมีความสุขครับผม
ครับ
ส่วน
มีเบอร์โทรศัพท์
มีครับผม
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับคือ 0914188456 ครับผม
ครับเป็นเบอร์ของ
เบอร์ของผมครับ
คุณกบครับซึ่ง จะทำหน้าที่ในการลงพื้นที่
ครับผม
ดูแลเกษตรกรนะครับที่โทรเข้ามาหานะครับ ครับอีกท่านหนึ่งครับพี่แมนครับ เป็นตัวแทน ในพื้นที่น้ำโสมนะครับเป็นทีมงานของบ้านผือเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นทีมงานของอุดรธานีนะครับ พี่แมนมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทางบ้านครับ
แต่สินค้าตัวนี้แหละครับ
ครับ
ผมทดลองครั้งแรกนี่ที่แรกทดลองแปลงเดียวได้นี่ตั้งไรยางปลามันแล้วก็ปลาเขาใส่กอแก้วกันนะครับ
ครับ
ผลผลิตนี่แปลกตาครับโลกกับว่าใครเขาแล้ว
ครับ
เป็นเขานี่โอ้โหกำลัง ถอดออกเต็มทุ่งเลยครับ
คือตอนนี้ ในพื้นที่น้ำโสมเนี่ยเขาทำการเกษตรเยอะมากนะครับแล้วก็ ของพี่แมนนี่อยู่ในพื้นที่นี้เลยครับถ้าเกษตรกรอยากสอบถามเรื่องของข้อมูล นะครับทางด้านการเกษตรหรือว่าตัวสินค้านะครับกอแก้วครับ มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับพี่แมน
มีครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็ 0610379450 ครับ
ครับก็เป็นเบอร์ของ พี่แมนเองนะครับซึ่งวันนี้ก็ผันตัวเองมาเป็นตัวแทนละ
สนใจสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆ
ครับ
เรื่องการเกษตรโอ้เยี่ยมครับได้ผลดีจริง
โอเคครับ พอรักว่าไงครับมีอะไรจะฝากบ้าง
ก็ เหมือนกันละครับ ครับเหมือนกันก็อยากให้ พี่น้องยังไม่ได้ใช้ครับก็ลองใช้ดูนะครับ
ครับ มีเบอร์โทรศัพท์ไหมฮะในกรณีที่พี่น้องเกษตรกรจะสอบถาม
ของผมก็ พอรัก 080 742 0518 ครับ
ครับ ก็ใกล้ที่ไหนนะครับใกล้ตัวแทนท่านไหนก็สามารถติดต่อได้นะครับแล้วก็สอบถามเรื่องของข้อมูลทางด้านการเกษตรได้ครับสองพนอมาจากสำนักงานจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับ
ไปทุกที่ครับ
ครับ
ไปทุกที่ครับสองคนนี้
ครับสาขาจังหวัดอุดรธานีตั้งอยู่ที่ไหน
สาขาจังหวัดอุดรธานีนะครับตั้งอยู่ที่สี่แยกหนองคาย
ครับ
แล้วก็ถ้าเรามาจากทางหนองคายให้เราเลี้ยวซ้ายแล้วมองมาทางขวามันจะเห็นรูปท่านประธานอยู่ครับ
ครับ
ก่อนถึงไฟแดงฮะ
ก่อนถึงไฟแดงครับตรงป้ายบอกทางพอดี
ครับตรงป้ายบอกทางพอดี
ครับเพราะว่าไปง่ายมาง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็พร้อมให้บริการ
ครับ
ครับคุณสาครมีอะไรจะฝากอีกไหม
ก็
ในส่วนของยางพาราเพราะว่าเราใช้
ยางพารานี่มันใช้ได้ดีนะกับกอแก้ว
ครับ
แบบสุดยอดฮะ
ครับ
อยากให้เกษตรกรได้ เปิดใจในการลองใช้นะครับ
ครับ
ถ้าใช้แล้ว รับรอง น้ำหนักเพิ่มฮะต้นทุนนี่หายไปเลยครับผม
ครับ ตอนนี้ที่บ้านก็ยังใช้อยู่
ยังใช้อยู่ครับผม
ครับก็คุณสาครนี่ก็เป็น ผู้ช่วยของสาขาจังหวัดอุดรธานีครับแล้วก็น้องดีก็เป็นทีมส่งเสริมในสาขาจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับผม
ซึ่งวันนี้ครับก็รายการกอแก้วคลินิกเกษตรครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการครับต้องขอบพระคุณคุณพ่อสดนะครับคุณแม่สดครับแล้วก็ครับทีมงานทั้งหมดครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ที่วันนี้ให้เกียรติกับรายการกอแก้วคลินิกเกษตรครับที่ วันนี้ถือว่าเต็มอิ่มนะเพราะว่า เป็นอะไรที่ เกษตรกรหลายท่านอยากจะรู้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับมาเจอต้นยางต้นหักบางคนก็ถอดใจแล้วไม่กรีด นะครับแต่ถามว่ามีการทรมานมันไหมถ้าถามว่าเป็นมุมอีกมุมหนึ่งก็เหมือนกับการทรมานต้นครับแต่ว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยเมื่อมันพร้อมครับคือมันหักมานานแล้วครับพร้อมให้น้ำยางนี่ไงเราก็ต้องกรีดต่อไปเพราะว่า มันเป็น หนึ่งในจำนวนสมาชิกหลายๆร้อยต้นในแปลงเราครับพร้อมจะให้เราก็ต้องกรีดนะครับเพื่อรายได้ของเราเองนะครับวันนี้ก็ถือว่า เรานะครับมาได้แบบ สุดยอดจริงๆครับเทปนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวอาจารย์ขอฝากเบอร์สาขาได้ไหมครับ
ครับ ครับ ในส่วนของสาขาจังหวัดอุดรธานีครับ
เบอร์ของ
เบอร์โทรศัพท์
098 298 1141 ครับ
ครับ
เบอร์ของ
เป็นเบอร์ของสาขาจังหวัดอุดรธานีครับ
ถ้ามีอะไรสงสัยก็โทรมาได้ครับ
ครับพร้อมที่จะให้บริการนะครับ
ให้คำปรึกษาทุกเรื่องครับ
ครับ
การเกษตร
ครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดครับที่ ยังมองหาช่องทางการลดต้นทุนครับแล้วก็การเพิ่มผลผลิตครับ กอแก้วถือว่าเป็นทางออกหนึ่งที่ พี่น้องเกษตรกรนะครับควรจะศึกษาแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับลองดูในเทปถ่ายทำของเราทั้งหมดที่เราถ่ายทำไปครับว่าข้อมูลที่เราให้เพียงพอหรือไม่ครับหากไม่เพียงพอครับท่านสามารถโทรเข้ามาสอบถามที่สาขาจังหวัดอุดรธานีนะครับหรือว่าทีมงานของเราทั้งหมดครับหรือว่าท่านใกล้ที่ไหนครับใกล้สาขาไหนจังหวัดไหนครับมีสาขาให้บริการทุกที่ครับ ท่านสามารถใช้บริการได้เลยครับไม่ว่าทีมงานไหนสาขาไหนครับทีมงานไหนแล้วก็ เราให้บริการอย่างเต็มที่นะครับ วันนี้ครับรายการกอแก้วคลินิกเกษตรครับก็ถึงช่วงสุดท้ายจริงๆนะครับอากาศก็ร้อนๆเนี่ยผมยืนอยู่กลางแดดเลยนะฮะผมเสียเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นคือเมื่อจะให้เท่าเทียมกันครับคงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วก็จะเข้าร่มสักทีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สนับสนุนโดยสินค้าเพื่อการเกษตรกอแก้ว